โอเคนะครับแล้วขอกลับที่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เข้าเกม Minecraft แล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็กลับมาสู่เกม Minecraft ที่ขึ้นแบบนี้เราอยู่กันใน Minecraft Review Addon กันแล้วนั่นเองก็ Addon ที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าเป็น Addon หนึ่งที่น่าสนใจมากๆซึ่ง Addon ตัวนั้นก็คือ Addon ดันดาดันนั่นเอง ดันดาดันอีกแล้วนะครับผมซึ่งเป็น Addon ที่น่าสนใจมากเลยนะครับผมครั้งที่แล้วผมรีวิวบนคอมไปรอบนี้มาในโทรศัพท์แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นเจ้าของเดียวกับ
Okay.
mod ที่สุดที่เจ๋งมากๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นตัว i มุมขวาบนให้นะถ้าเกิดใครอยากรู้เจ๋งแค่ไหนก็กดตัว i มุมขวาบนกลับไปดูแล้วกันนะครับผมอ่ะเอาไปทุกคนพร้อมกันอย่างถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วแล้วก็จะเราไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่าผมไปกันเลยโอเคผมและนี่ก็คือของที่เพิ่มเข้ามาใน add-on นี้นั่นเองปึ๊บ ที่ไม่มีนะครับว่าตอนนี้มันอยู่ในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเขาอาจจะมองว่าเอ้ยพี่มันแค่นี้เองเหรอวะก็ไม่เชิงแค่นี้นะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดนะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมเรามาเริ่มจากอันแรกเลยนะครับผมอันนี้นะฮะเป็น setting ธรรมดานะครับผมว่าจะเปิดเพลงปิดเพลงปิด cooldown อะไรอย่างนี้ก็เป็น setting ธรรมดานะครับผมจากนั้นเนี่ยนี่ครับผมอันนี้เป็นชุดนักเรียนของคุณเคนนั่นเองนะครับผมหรือว่าที่รู้จักกันในนามของโอคารุนนะฮะพระเอกของเรานี่ก็จะเป็นแว่นตาแบบเนิร์ดๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นชุดยูนิฟอร์มแบบนี้นี่เห็นป่ะน่ารักนะแบบเขาค่อนข้างทำมาดีนะครับผมชอบนะเนี่ยแบบออกมาดูน่ารักเลยนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีแค่นี้แหละนะไปจบเรื่องรีวิวอ๋อไม่ใช่นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะฮะนั่นก็คือนี่มันคือการแปลงร่างนั่นเองนะครับผม activate เปิดร่างใจแก่เทอร์โบนะครับผมนะมาเดี๋ยวเราลองแปลงร่างกันดีกว่าไหมดูซิว่าร่างของใจแก่เทอร์โบจะทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคมาพร้อม1 2 3แปลงร่างปึ๊บ นี่โอ้โหมีการกระชากแล้วก็ โอ้โห นี่อุ้ยยังไม่วิ่งแล้วผมนี่แปลงร่างแล้วรอแล้วโอ้โห อี เฮ้ย โคตรเท่อะเท่จริงนะฮะนี่ออกมาประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหดูแอนิเมชันดีโคตรเจ๋งนะฮะก็คือผมสีแดงเฟี้ยวเลยนะครับผมแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรกรงเล็บออกมาด้วยนี่ก็ตาม step ยายแก่เทอร์โบนะครับผมแล้วก็นี่ที่เหลือในตัวเราก็จะเป็นท่าต่างๆนะครับผมซึ่งก็มีหลากหลายท่ามากมายเลยนะฮะมาเดี๋ยวผมเอาหนูทดลองมาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าแต่ละท่าเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมเจ๋งจริงนะโอเคตอนแรกผมเจ๋งหนูทดลองกันเลยปุ๊บนี่มาเยอะๆเลยนะฮะอ่ะโอเคผมมาเริ่มจากช่องแรกนะครับผมก็จะมีอยู่4ท่าด้วยกันนะนี่เราสามารถกดคลิกขวาเพื่อเป็นการอะไรอ่ะเป็นการต่อยเหรอลองกดนะนี่นะตุ๊บ อ๋อเป็นการเตะนะครับผมนี่แล้วกดคลิกขวาเพื่อเตะได้ มาตีอุ้ยเดี๋ยวเตะไปโดนนี่ โคตรแรงแล้วมาแล้วถ้าเกิดว่ากดชิปคลิกขวาเราจะเป็นไงชิปคลิกขวาปุ๊บ อ๋อเป็นการแบบพุ่งขึ้นฟ้านะแบบนี้นี่โอ้โหโคตรเฟี้ยวนะถ้ากดกระโดดคลิกขวาแล้วเป็นไงเนื้อซ้ำฮึบ อุ้ยอ๋อเป็นการแบบหมุนตัวนะครับหมุนตัวนี่หมุนตัวแล้วก็เตะนี่หมุนตัวแล้วก็กระทืบเท้านะครับผมนี่โคตรเฟี้ยวอ่ะแบบ feel แบบเล่นกายกรรมเลยอย่างนี้เลยโอเคแล้วก็สุดท้ายนะครับผมสุดท้ายท่าท้ายอันนี้เป็นอะไรเนี่ยกดโอ้โหกด shift แล้วก็กระโดดพร้อมกันนะฮะมาหนึ่งสองฮึบอันนี้เป็น อ๋อเป็นการเหมือนกับเหวี่ยงตัวนะครับผมนี่แล้วก็ฟาดเข้าไปนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมแม่โคตรเท่นะครับผมนี่เอาจริงผมว่าแค่ต่อยธรรมดานี่ก็เฟี้ยวนะเนี่ยนี่ไม่ใช่การกับ combo ต่อยธรรมดาก็โหดแล้วนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับไปต่อนะฮะต่อเซตที่2นะครับผมมีอยู่ท่าเดียวนะฮะอันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็น rushing เหรอโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าท่านี้คืออะไรนะครับโอเคเริ่มจากเดี๋ยวเรากดที่ขวาเลย1 2 3ปึ๊บ อ่ะ <laughs> เดี๋ยว อะไรอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เริ่มฮึบ นี่โอ้ เป็นการแทงนะครับผมอ๋อคือมันต้องแทงให้โดนด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่าแทงไม่โดนนี่มันก็จะไม่โดนฮะเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามแทงฮึบนี่แทงแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็มีแบบว่าใช้กลางอากาศด้วยเหรอเดี๋ยวเราดูนะใช้กลางอากาศเป็นไง ปุ๊บโอ้โหใช้กลางอากาศเป็นการแบบกระโดดขึ้นไปแล้วก็ เอาดี นี่โอ้โหโคตรแรงนะครับผม นี่เฟี้ยวจริงนะฮะที่ผมว่าผู้พัฒนาแอดออนนี้คือแบบทำดีมากเลยอะแบบว่ารายละเอียด detail ดีมากๆเลยนะครับอ่ะโอเคไปกันต่อนะครับต่อมานะเซตที่3นะครับผมเป็นมีอยู่3ท่าด้วยกันนะฮะนี่มีแบบว่ากด shift ใช้ตอน shift แล้วก็ใช้ตอนกระโดดนะฮะโอเคอันนี้เหมือนจะเป็นการแบบอะไรอะเตะก้านคอเหรอดูสิ ปึ๊บ อุ้ย อุ้ยอะไรอะ บีบคอเหรอ เฮ้ย โอ้โหโคตรแรงหูน่ากลัวมากเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้แม่ย่าเซ็นเซอร์นะโดนย่าเซ็นเซอร์ไปโอเคมาเอาตัวไหนดีเอาตัวนี้แล้วกันมาหนึ่งหนึ่งโอ้ยไม่โดนหนึ่งสองสามฮึบ นี่มาแล้วแล้วก็ไงเฮ้ยบีบคอ กระแทกเข้าไปแล้วก็ โอ้โห ใครเห็นก็ว่าตายนะครับแล้วก็ตายจริงนะโอเคประมาณนี้นะฮะมาเดี๋ยวดูท่าต่อมานะท่าต่อมาเป็นกระโดดใช่ไหมมาอันนี้ให้ใช้กาอากาศนะหนึ่งสองฮึบ นี่เป็นการแบบขึ้นบนฟ้าแล้วก็โอ้โห ลงมาระเบิดเลยนะ ระเบิดตู้มนะครับผม หัวแรง นี่ให้มันได้อย่างนี้ดิแม่มาตรฐานการทำมอดในโทรศัพท์นี่โหจริงๆนะครับผมโอเคแล้วก็สุดท้ายกด shift ที่ขวาโอเคพร้อมหนึ่งรอบกด shift ที่ขวาฮึบ ไม่โดนไม่โดนเอาใหม่หนึ่งรอบฮึบ นี่โดนแล้วแล้วไงโอ้โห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  ผมเจ็บแทนอะ <laughs> คือเดี๋ยวนะคือเมื่อกี้เนี่ยไอ้ท่าคลิกขวาปกติอะมันคือบีบคอใช่ไหมอันนี้มัน ผมว่ามันกระซวกอะไรบางอย่างผมว่ามัน เนี่ย เข้าเป้าเต็มๆเลยนะครับ ผมว่าน่าจะจุกอยู่เหมือนกันนะถ้าโดนตรงนั้นนะครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะไปกันต่อที่ท่าต่อมาดีกว่านะครับผมนี่ท่าต่อมามี3แบบอีกแล้วนะครับผมโอ้โหทำไมมันอัดแน่นจริงเลยนะมาเราได้คลิกขวาธรรมดาก่อน1 2 3ฮึบ อะไรอะวิ่ง อ๋อเป็นการวิ่งแล้วก็คลั่งนะครับผมนี่ อุ้ยโคตรแรงนะเป็นการเหมือนกับวิ่งไปแล้วก็เดี๋ยวมันมีช้าไปทางก่อนนิดนึงนะนี่แล้วก็วิ่งมาแล้วก็สักพักหนึ่งนะมันค่อยนี่โอ้โหเป็นการฟันแบบนี้นะครับผม โคตรสุดยอดโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเอ้ยยังสุดท้ายอันนี้การกัดเนื้อฮึบ เฮ้ยเป็นการแบบวาร์ปแล้วก็กลับมาเตะเหรอเอาใหม่เนื้อฮึบนี่เป็นการพุ่งแล้วก็ เตะซ้ำไปทีหนึ่งนะค่อนข้างแรง <laughs> แรงอยู่นะเดี๋ยวสุดท้ายถ้ากดชิปล่ะฮึบ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหฟันเลย โอ้โห ซีเลยนะฮะอันนี้แรงจริงแล้วมันผมว่าท่าที่แรงที่สุดอะคือท่ารายบุคคลเว้ยแบบถ้าผมแบบใส่ตัวรายบุคคลเนี่ยคือเจ็บนะครับผมเนี่ยเจ็บนี่มาเนี่ยฟันรัวๆแล้วก็ ตุ้ม เนี่ยมันตายก่อนที่มันจะล้าจริงอะโหดเกินนะผมสงสัยอะเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าผมเป็นแบบ iron golem อย่างเงี้ยถ้าเป็น iron golem อะจะได้ไหมเดี๋ยวผมขอหนีก่อนนะมาเอาสักตรงนี้แล้วกันมาดูดิ iron golem จะรอดไหมดูซ้ำฮึบ นี่มาแล้วกระซวกเข้าไปนี่ฟันรัวๆแล้วก็ ยังไง ตูมโอ้โหรอด รอดว่ะ <laughs> รอดได้ไงวะพี่ฮะโอ้โหแต่ก็เจ็บนะเมื่อกี้จะดูจากแถบเลือดก็น่าจะเจ็บอยู่นะครับผมอ่ะโอเคไปกันต่อที่เซตต่อมาเลยดีกว่านะครับผมและเซตต่อมาคือนี่มีอยู่2ท่านะครับผมอุ้ยมีรูปฟันมันเป็นอุ้ย ให้ผมเสกแล้วก็เลยมันทำไมเนี่ย <laughs> ผิดโอเคผมเซตต่อมาเป็นรูปฟันนะเดี๋ยวลองกดดีกว่านะฮะโอเคคลิกขวาปุ๊บ อะไรอะ
ってくるぜ。
เฮ้ยมีเพลงมีพูดบทพูดแล้วก็ วับพุ่งไปไหน อ๋ออันนี้น่าจะเป็น
これがカードババアの力かよ。
ฮะ เอ้ยมันไปคาบฟันมันไปคาบอะไรมาเมื่อกี้ปุ๊บวิ่งระยะหนึ่งแล้วก็ ตูมระเบิดนะฮะแล้วก็
ババアの力か。
ฟันไปคาบอะไรมา ไปคาบแขนใครมาพี่รู้สึกว่าแขนพี่เดเจอร์น่าจะไม่ใช่นะ โอเคประมาณนี้นะอู้แต่ว่าถือว่าเร็วนะก็ถือว่าเร็วอยู่นะฮะเดี๋ยวลองถ้าเกิดว่ากด shift ล่ะกด shift จะเป็นไงนะโอเคเนื้อมฮึบโอ้ยนี่ อันนี้แบบ headbutt เหรอ ใช่ปะ นี่จริงด้วยนะครับเป็นการแบบ headbutt เข้าไปตรงๆเลยนะครับผมนี่ผมว่าแรงนะท่าเนี้ยท่านี้น่าจะแรงอยู่นะ headbutt โป้งเข้าไปนี่ ใครโดนก็เจ็บดีเจ็บเจ็บโป้งเจ็บดีนะขนาดนี้นะครับผมโอเคแล้วก็สุดท้ายนะครับผมมาที่ช่องสุดท้ายกันแล้วนะฮะมันคืออะไรอ่ะมีอยู่2ท่านะอะไรเป็น slash นะครับผมไหนลองกดดิเฮ้ยฮึบ เฮ้ย โอ้เป็นการฟันรัวๆผมนะโอ้แล้วมันไม่ได้โจมตีเป็นตัวนะมันแบบมันโดนเป็นกลุ่มเลยนะดูนะฮึบเนี่ย โอ้โห กวาดเรียบ สะใจมากโอคารุน นายนี่มันสุดยอดจริงนะพลังของยายแก่เทอร์โบแม่งโคตรโหดเลยนะครับผมโอเคแล้วก็สุดท้ายนะครับผมอันนี้ท้าทายละอันนี้ใช้ในตอนกด shift โอเคดูดิถ้ากด shift จะเป็นยังไงนะฮะพอแล้วเนื้อซ้ำฮึบ shift แล้วก็ อุ้ย อุ้ยมีเอฟเฟกต์ เฮ้ย warp มา โอ้โหกระโดดเข้าไปแล้วก็ โอ้โห โอ้โห ใครเห็นก็ว่าตายนะครับผมบอกเลยใครว่าตายนะโอเคเอ้ยผมลองกับ Iron Golem บ้างไหมเมื่อกี้ผมว่าน่าจะลองกับ Iron Golem ได้นะไหนขอลองดิดูดิ Iron Golem จะรอดไหมมาฮึบนี่มาแล้วครับผมจังหวะนี้มาแล้วเอาเว้ยเอาเว้ยเดี๋ยวนี้ขึ้นมา cutscene นะครับผมนี่ตัวนี้ว่าเจ็บอยู่เนี่ยเจ็บอยู่โอ้โหลงมาแล้วครับแล้วก็กระโดดขึ้นไปอีกรอบนึงกระโดดไปแล้วก็นี่แกะไม่รอดนะนี่ไม่รอดนะโอ้โห โอ้ my god ตายเลยนะครับผม Iron Golem ตาย Iron Golem ยังตายอ่ะเมื่อกี้ถ้าก่อนหน้ามาแรงนะอันนั้นคือมันไม่ตายนะแต่ว่าถ้านี่คือตายเลยนะครับผมเลือด Iron Golem คือมันเยอะมากนะ แต่ข้างหลังโดนฆ่าได้ก็ไม่รู้นะเลือด Iron Golem ผมว่ามันเยอะมากเลยแต่มันยังตายท่านผู้ชมแปลว่าท่าเนี้ยโหดจริงนะครับผมโคตรแรงนะอันไหนๆอีกนิดนึงนะกันขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์นะนี่หมาผมนี่ตอนนี้มาแล้วก็ warp ไปจากไหนไม่รู้นี่มันคือท่าอะไรอ่ะเหมือนท่าไม้ตายเลยนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันฆ่ามาจากไหนอ่ะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกก็ได้นะนี่แต่ว่ารู้แค่ว่ามันแรงมากนะครับแล้วก็ทีเดียวตายนะโคตรโหดเลยครับผมนะก็อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วกดที่ขวาอีกรอบก็จะเป็นการแบบนี่กด shift เป็นการกลับร่างเดิมนะครับผมถือว่าโหดนะถือว่าทำดีมากเลยนะครับผมสำหรับ add-on นี้นะผู้พัฒนาทำดีจริงนะก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นผู้พัฒนาเดียวกับ add-on จิจิสุไคเซนนะที่ผมแปะไว้นะครับผมนะเจ๋งจริงนะครับถ้าเกิดใครอยากดูก็อย่าลืมกดไอมุมขวาบนกลับไปดูได้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากโหลด
Okay.
add-on นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะให้ไปแปลงร่างเป็นโอคารุนเล่นกันเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมจะไม่ซีขอลาไปก่อนถ้าเกิดชอบจะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปจ้าบ๊ายบาย